เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่ผม Night Studio วันนี้มาสอนทำโลโก้กันนะครับผมก่อนแรกก็ต้องมีนี่ก่อนนะครับผมโปรแกรม Adobe Photoshop cs6 นั่นเองนะครับแต่ผมใช้เป็น CS6 นะครับผมคนอื่นใช้เวอร์ชันอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าผมใช้ CS6 ว่ะแบบ ก็ผมใช้เป็นอยู่อันเดียวครับ CS6 นะครับก็เดี๋ยวขอเก็บอันนี้นิดนึงครับมันไม่เรียบร้อยนะครับผม นะครับก่อนแรกนะกูต้องเปิดโปรแกรม Adobe Photoshop cs6 ขึ้นมาเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะแจกไฟล์ที่ผมทำไว้ให้ที่ใต้ description แล้วกันครับผมใครที่ขี้เกียจทำนะครับ เดี๋ยวจะแจกไว้ที่ใต้ description นะครับผมก็อย่าลืมไปโหลดกันนะครับ โดยการดับเบิลคลิกที่ไฟล์นี้เลยครับมันจะเป็นไฟล์อย่างนี้แหละนะครับ ดับเบิลคลิกเลยหรือไม่ก็ลากใส่ Photoshop เลยก็ได้นะครับ อันนี้อาจจะเปิดนานนิดนึงนะครับเพราะว่าคอมกากนะครับผม <laughs> คอมกากครับใจเย็นเพื่อนๆนะครับ สักครู่สักครู่ เอาละครับพอเปิดโปรแกรม Photoshop มาปุ๊บให้เรากดที่คำว่าไฟล์นะครับผม แล้วก็กดคำว่า New นะครับแล้วก็ตั้งโซนนี้เป็น 1920 คูณ 1080 นะครับผมก็เอาเป็นภาพแบบ 1080p ไว้ตั้งปก Facebook ได้เลยนะครับ กดเข้าไปปุ๊บรอแม่งสักครู่ครับใจเย็นๆนะครับ เราก็จะได้อย่างนี้มาฟึบ ใครที่ไม่เหมือนอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมให้เราตั้งค่าตรงนี้ครับกดคำว่า new นะครับให้ปรับตรง background content ให้ปรับ background content เป็นอันข้างล่างสุดนะครับผมตอนแรกอาจจะเป็น white นะครับ กดเข้าไปนะครับ โอเคจากนั้นครับก็ให้เราหาโลโก้ของเรามาเลยนะครับผมเราเซฟไว้ไหนครับ เลือกมาเลยนะครับผม อะไรก็ไม่รู้ครับ ลบทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราหาโลโก้ของเราก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะโลโก้เป็นอันนี้เลยกันครับผมเป็น Levi นะครับผมก็จาก Attack on Titan นะครับ เดี๋ยวเราปรับขนาดมันก่อนนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ลบพื้นหลังออกนะครับผม โดยการใช้เครื่องมือนี่ครับ นี่ มันเป็นอาจจะเป็นแปรงก่อนเนาะแล้วให้เรากดเป็น Magic Wand นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอานี่ออกไปก่อนนะครับ ลบไปเลย ชึบพื้นหลังก็จะหายไปนะครับ เดี๋ยวลบพื้นหลังออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมเพราะว่า อันนี้ผมก็เป็นทำโลโก้ให้น้องเขาครับ จำชื่อเขาไม่ได้ อยู่ดีๆก็เกิดอาการแฮงก์ครับลืม นะครับ เดี๋ยวเรานี่ ทำปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บเสร็จโอเคลบพื้นหลังปุ๊บ นี่ครับให้เราไปหาพื้นหลังสวยๆงามๆมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะหาสักครู่หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นหลังที่ผมได้มีไว้ในเครื่องอยู่แล้วนะครับผมก็ หลายคนอาจจะหาได้โดยการพิมพ์ใน Google ว่า BG Photoshop ก็ได้นะครับผมหรือว่า Texture Photoshop ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้แล้วกันนะครับผม นี่ ทับรีวายกูเลยแม่ อันนี้ครับปิดไปนะครับผม นี่ขยะหน่อยได้พื้นหลังมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานี่ ปรับ divide ให้เล็กหน่อยโดยการกดปุ่ม Ctrl T บนคีย์บอร์ดนะครับผม โดยการกด Shift ก็ได้ครับกด Shift แล้วก็ลากไว้ที่มุมนี้มันจะทำให้แบบ เหมือนว่า ทำให้มัน balance กัน นะครับ นี่เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนพื้นหลังก่อนนะครับผม นี่เป็นพื้นหลังของทีมสำรวจเลยนะครับ ใช่ทีมสำรวจด้วยนะแล้วเราก็กดมาที่ฟิลเตอร์นะครับผม หาที่ช่อง blur ครับผมจะเป็น Gaussian blur นะครับผม ปรับให้มันเบลอหน่อยนะครับประมาณนี้ก็ได้ ประมาณนี้นะครับ โอเคจากนั้นก็เลื่อนลงมาฟึบ หาวงกลมเข้ามาใส่ก็ได้นะครับผม ให้แบบดูเป็น spot spot หน่อยนะ เดี๋ยวขอหาวงกลมก่อนนะครับรูปแม่งเยอะมาก เป็นพันรูปเลยนะฮะ texture อยู่ไหนวะ นี่อยู่นี่นะครับ แล้วก็ปรับ fill หน่อยให้ลดลงมาหน่อยนะครับผม ประมาณ 39 40 ก็ได้นะครับ ก็เลื่อนวงกลมตรงนี้มาให้มันอยู่ข้างบนของพื้นหลังอะนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปหาพื้นหลังมาอีก ตัดแปะอย่างเดียวเลยกูงานนี้ <laughs> มันงานง่ายนะครับก็เลยแบบ easy easy หัดทำก็ทำได้นะครับ นี่เราก็เลือกไฟขึ้นมาเป็นพื้นหลังของรีวายนะครับผม อันนี้ผมจะขออนุญาตไม่แจกนะครับ ใครอยากหาก็พิมพ์คำว่าไฟล์แล้วก็ลงท้ายด้วย png ก็ได้นะผมมันจะเป็นรูปที่แบบไม่มีพื้นหลัง ก็ไปเลือกกันมาได้นะครับ นี่เป็นรีวายปุ๊บ กดมาที่ตรงนี้ครับเป็น text นะครับตรงนี้ พิมพ์ไปนะครับผมเป็นตัวหนังสือ4ตัวมันจะเฟี้ยวสุดตัวหนังสือกูเล็กมาก ปรับให้มันใหญ่หน่อยนะครับผม จะเป็น name name นะครับอันนี้ เดี๋ยวผมไว้ค่อยถามชื่อน้องคนที่ผมทำให้ตอนเช้าแล้วกันนะครับ อันนี้ขอเลือกฟอนต์เลือกตามที่เราชอบเลยนะครับไม่ต้องเลือกตามก็ได้นะครับ เอาที่เราชอบเลยผมจะเป็น O Sandbag นะครับผม ฟอนต์นี้ก็หาโหลดได้ตาม Google นะครับมีแจกฟรีอยู่นะครับใน Google แต่ผมก็จำไม่ได้ว่าไปโหลดมาจากลิงก์ไหน เราใช้ฟอนต์นี้ดีกว่านะครับ นี่ name นะครับเดี๋ยวขอลบขารีวายออกก่อนนะครับผม เฮ้ย ไม่ต้องลบหรอก ให้เรากดที่ตรงนี้ครับ คลิกขวาที่ Layer Divide นะครับผม แล้วก็ Create Clipping Mask นี่ Divide มันจะเข้าไปผสมในนี้นะครับ มันจะพอดีนะครับ มันจะไม่เกินออกมาจากในพื้นหลังไฟเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กดมาที่ตรง Layer Name นะครับผม แล้วก็หา Texture จากตรงนี้เลยนะครับ อันนี้มันจะเป็น Texture ที่มีหาโหลดฟรีตาม Google นะครับผม ก็หากันมาได้นะครับ มันเป็น Texture ฟรีอ่ะ ก็นะครับ ก็ได้คุณภาพมั่ง ไม่ได้คุณภาพก็แล้วแต่นะครับผม บางอันก็แจกฟรีนะครับ สวยงาม <laughs> นะครับ อย่างเช่น มีอันนึงผมชอบมากเลย อยู่ไหนวะ อันไหนเนี่ยผมเจออันหนึ่งแม่งโคตรเฟี้ยวเลย โดนใจผมมากเลยเว้ย จำไม่ได้แล้วล่ะ มันก็อยู่ในนี้แหละนะครับ ผมลงมา100กว่าอันเนี่ย แล้วผมขอจะอนุญาตไม่แจกฟรีอะ เพราะว่า บางอันผมซื้อมานะครับ แพง <laughs> อย่างเช่นอันเนี้ยผมซื้อมานะครับ ก็ไปหาโหลดได้นะครับ ฟรีก็มีนะครับ เดี๋ยวขอไอ้นี่ก่อน หาพื้นหลังแบบขอบครับ ไม่รู้ผมไปเซฟไปไหน แม่งรูปเต็มไปหมดเลยนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้นะครับ ผมจะแจกขอบไปนี่ แล้วเราก็เลือก texture ให้ขอบเราหน่อยนะครับ ให้มันดูแบบ ดูดีดูดีนะครับ หา texture มาใส่เลย โดยการพิมพ์ใน Google ว่า text effect นะครับ ผมก็พิมพ์ไปง่ายๆนะครับ มันก็จะได้โลโก้มาอย่างนี้ง่ายๆนะครับ เป็นงานง่ายมาก เดี๋ยวผมจะขอ ใส่พื้นหลังให้แบบให้ดูเฟี้ยวๆหน่อยนะครับ ของน้องเขาอันนี้ก็เป็นงานที่ผม ได้ทำไว้นะครับ ผมก็ นั่นแหละครับ <laughs> เป็นงานที่ผมทำไว้นะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ใครที่ขี้เกียจทำ นะครับ เราหาโลโก้ก่อน นี่ผมจะลากอันนี้มาฟึบเป็นแบบ พื้นหลังของตัวหนังสือนะครับ เดี๋ยวขอปรับสเกลมันนิดนึงนะครับ ปรับสเกลมันนิดนึง มันนี้แหละ แล้วก็ลากไว้ข้างล่างนะครับ ปรับมันหน่อยนะ มาให้มันพอดีนะครับ แล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ใส่ให้มันเลยนะครับ มันก็ง่ายๆนะครับ งานง่ายมันก็เป็นแบบ นะ ก็ มันเป็นงานแบบ easy easy ใครที่อยากทำก็ทำได้นะ เป็นงานง่ายมาก นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความสามารถเราด้วยนะครับผม ผมก็สร้างอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามัน ออกจะแบบดีกว่างานที่แล้วนะครับ ที่ผมเคยสอนไป มันก็น่าจะดีกว่าแหละเนาะ เราค่อยหาพื้นหลังมาใส่นะครับผม ค่อยๆหากด texture หาไปเรื่อยๆเลยนะครับ หา texture ที่ถูกใจตาม Google เลยนะครับ หาไม่ยากหรอกจริงๆนะครับ ลบขอบที่มันแบบดูเกินออกไปหน่อยนะครับ นี่ตรงนี้มันเกินมาก็ลบออก นะครับผม อย่าให้มันเกินมาเยอะ นะครับ นี่ประมาณนี้แหละ นะครับผม ประมาณนี้ ง่ายๆนะครับสำหรับใครที่อยากทำนะครับผม อันนี้ก็เป็นโลโก้แบบสอนฟรีนะครับ ใครที่อยากให้ผมทำให้แบบ สวยกว่านี้ก็ ทักเฟซมาได้นะครับ อันนี้งานฟรีก็ต้องแบบง่ายๆอยู่แล้วใช่ไหม นะครับ เดี๋ยวผมขอดูแบบนิดนึง <laughs> จำแบบเก่าไม่ได้นะครับผม เราเลือกเอฟเฟกต์มาใส่เลยนะครับ flare เลือกแสง flare มา นี่ ลาก flare ปุ๊บ ปรับตรงนี้ครับ ให้เป็นสกรีนนะครับผม แล้วก็ลบพื้นหลังออกโดยการใช้ยางลบนะครับ ให้แบบตรงไหนแสงไม่เท่ากันก็ลบลบลบออกไปครับ ขออนุญาตลบแสง ตรงขอบนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นหลังแจกฟรีเหมือนกันนะครับ ผมก็ไปหาโหลดได้นะครับ บางอันมันก็ไม่ฟรีครับผม บางอันมันก็ต้องขายครับ ซื้อขายนะครับ ก็ ผมจะไม่ค่อยแจกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันมีแต่ของขายอะนะ จะแจกเฉพาะของฟรีเท่านั้นแหละครับ เพราะว่า นะครับ เราเปลี่ยนนิดนึงครับ flare ข้างหลังนี้ไม่สวยเลยนะครับ นี่ไง อันนี้สวย นี่แล้วเราก็กด copy layer นะครับผม โดยการกด alternate บนคีย์บอร์ดแล้วก็ลาก layer ลงมานะครับ ประมาณนี้ง่ายๆนะครับผมสำหรับ โลโก้แบบง่ายๆ อันนี้ก็ นะครับง่ายๆ ใครหัดทำก็ ทำได้นะครับสำหรับใครที่หัดทำ ปรับสเกลนิดนึง
In a time of need, only few can see what's wrong. Millions tend to crawl, but only those who choose can make it through this all. Only few can
และนี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับโลโก้ง่ายๆนะครับ เป็นโลโก้ประจำปกคลิปหรือว่าปก channel ก็ได้นะครับผม โอเค ง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ใครที่ดูคลิปผมก็ อย่าลืมกด Subscribe ไว้ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะแจก layer นี้ไว้ ใต้ description นะครับโอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาก่อนครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม